สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ สาวก Louis Vuitton ค่ะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วคุณแม่ได้รีวิวแล้วเนาะตัวกระเป๋า Monthly Backpack นะคะ ไม่รู้ว่าใครเข้าไปดูชอบหรือเปล่าเนาะก็สำหรับคุณแม่ชอบมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งที่คุณแม่ซื้อมาพร้อมกันก็คือตัว wallet ตัวนี้นะคะ มีอะไรน่าสนใจหลายอย่างนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นอะไร ทำไมคุณแม่ถึงเลือกรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันในคลิปนะคะ คุณแม่จะอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงแล้วก็จะโชว์ ภายในว่าเป็นรูปลักษณ์แบบไหนใครชอบ ก็สามารถที่จะตัดสินใจซื้อเหมือนคุณแม่ได้นะคะ แต่สำหรับตัวคุณแม่ชอบมากเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะไปดูการรีวิวตัวกระเป๋า ก็ถ้าใครเข้ามาก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่นะคะ กด subscribe ให้คุณแม่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คุณแม่อยู่ประเทศอเมริกานะคะ แล้วก็คลิปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ การใช้ชีวิตในอเมริกาค่ะ มีทำอาหารบ้างท่องเที่ยวบ้าง แล้วก็การรีวิวต่างๆในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของครอบครัวของคุณแม่นะคะ ไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ว่ากระเป๋ารุ่นนี้เป็นยังไงค่ะ เมื่อเราได้รับกระเป๋าแกะกล่องคุณแม่แกะอ่า unboxing ในคลิปก่อนหน้านี้ก็ดูแล้วนะคะ แต่คุณแม่ยังไม่ได้เปิดข้างในให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ กระเป๋า ลักษณะ เป็นแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ ด้านหลังนะคะ จะสังเกตนะคะว่า ลาย ตัว Louis Vuitton แอล วี ตัวนี้นะคะ จะคว่ำเหมือนแบบหัวทิ่มลง ก็เป็นการสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ ว่าเป็นกระเป๋าแท้นะคะ ก็คือด้านหน้าเขาจะเป็น อย่างนี้ เขาก็จะมี แอล วี ที่มันโชว์ขึ้นแบบปกติใช่ไหมคะ เป็นหนังแท้นะคะ หนังแผ่นเดียวกันเลยนะคะ เขาก็จะพอด้านหลังมันก็จะต้องกลับหัว อย่างนี้ค่ะ ตีลังกาอย่างนี้นะคะ ก็แสดงว่าเป็นใช้ หนังแผ่นเดียวกันผืนเดียวกันนะคะ ตัวนี้ลายดอกก็ดู ค่อนข้างที่จะเป๊ะเลยนะคะ สวยมาก รุ่นนี้นะคะเป็นลายโมโนแกรมนะคะ รุ่น Sarah Wallet มีหลายสีมากเลยนะคะ แต่คุณแม่ซื้อเลือกสีนี้เนื่องจากเข้ากันกับกระเป๋า backpack ของคุณแม่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เราซื้อมาเปิดกล่องมานะคะ สิ่งที่เราจะได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวคุณแม่จะเปิดให้ดู ในกระเป๋านะคะ ก็จะมีอยู่สองอย่างเนาะ ก็คือตัวนี้ อ่า ตีลังกาไหม เนี่ยค่ะ ก็จะมีตัวราคานะคะ แล้วก็ตัวโค้ดนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มี นามบัตร Louis Vuitton นะคะ ทุกใบต้องมีค่ะ เก็บไว้นะคะ ห้ามให้หายเลย แล้วก็จะมีใบเสร็จเหมือนกันกับที่เราซื้ออ่า backpack นะคะ คุณแม่ก็รวมอยู่ในใบเสร็จเดียวกันเนาะ ห้ามหายนะคะ ต้องเก็บไว้เนี่ยค่ะ ใบเสร็จนะคะ เผื่อถ้าใครอยากจะขายต้องมีพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อยืนยันว่าเป็นของแท้นะคะ แต่ห้ามทำห้ามนำติดกระเป๋านะคะ ถ้ากระเป๋าหายแล้วเขาเอาไปขายได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บไว้นะคะ ไม่ให้หาย แล้วมาเปิดดูกระเป๋าภายในเลยนะคะ Sarah Wallet นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ คุณแม่ ซื้อมาเป็น Louis Vuitton ดูใกล้ๆนะคะ เขาจะระบุว่า Louis Vuitton ปารีสนะคะ Made in France นะคะ ใบนี้ Made in France นะคะ แล้วก็ตัว เอ็น ดับเบิลยู อาร์ เป็น Initial ก็คือเป็นตัวย่อสัญลักษณ์ที่คุณแม่เพิ่มเติมให้ที่ทางช็อปนะคะ สาขาทำให้คุณแม่นะคะ ตัวนี้ ถ้าทำตัวนี้นะคะ ขายไม่ได้ค่ะ คงไม่มีใครซื้อนะคะ เพราะมันเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ คือเป็นอักษรย่อที่มีความหมายกับเราจะเป็นชื่อเราก็ได้ หรืออะไรที่เราเลือกที่จะให้เขาแต้มให้นะคะ ถ้าเราไปซื้อกระเป๋า แต่จะไม่ทุกรุ่นนะคะ มีเป็นบางรุ่นนะคะ ตัวนี้ฟรีนะคะ ถ้าใครซื้อออนไลน์ก็ได้เหมือนกันก็สั่งในออนไลน์เขาก็จะมีฟอร์มให้กรอกนะคะ เขาก็จะทำให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก่อนที่จะส่งถึงมือแต่ก็ อ่าเป็นบางรุ่นนะคะ ก็ต้องรอดูนะคะว่ารุ่นไหนบ้างที่ทางช็อปเขาสแตมป์ให้เรานะคะ ตัวนี้นะคะคุณแม่ก็จะโชว์กระเป๋านี้นะคะ Sarah Wallet เนี่ยที่คุณแม่เลือกคือมีช่องใส่บัตรเยอะมากๆเลยนะคะ รวมทั้งหมดนี่น่าจะประมาณเท่าไหร่ สิบหก เดี๋ยวคุณแม่นับก่อนนะ คือข้างหน้านี่ก็สี่แล้วใช่ไหมคะ ข้างหลังตัวนี้ หก ก็เป็น สิบ แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีด้านนี้อีกเนี่ยค่ะ ด้านนี้อีก หก นะคะ ก็เป็น สิบหก ทั้งหมด สิบหก ช่องนะคะ ที่จะใส่บัตรเครดิตหรือบัตรต่างๆ ที่เราใช้เป็นบัตรประกันสุขภาพบัตรอะไรก็ได้ที่จะต้องเสียบที่ต้องติดตัวเรานะคะ ข้างหน้านี้จะมีเสียบบัตรได้สี่ช่องนะคะ เปิดมานะคะ แล้วก็ ข้างใน ช่องแรกนะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นที่โล่ง แล้วจะใส่เป็น เงินก็ได้หรือเอกสารก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีตรงช่องนี้อีก ช่องเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คือแบบคุณแม่ชอบมากเลย คือช่องให้ใช้สอยเยอะมากเลยนะคะ เราจะใส่เอกสารอะไรได้ค่ะ ในส่วนของตรงกลางก็มีซิปรูดนะคะ ซิปนี่ก็ smooth มากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะใส่เป็นเหรียญก็ได้นะคะ หรือเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะใส่นะคะ โอเค แล้วก็รูดซิป รูดแบบ smooth มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ช่องต่อมานะคะก็จะเป็นช่องใหญ่อีกช่องหนึ่งอีกด้านหนึ่งหลังซิปนะคะ ก็เอาไว้ใส่สตางค์ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีช่องใส่บัตรอีกหกช่องนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ ตัวนี้คือยังไม่หมดแม่ยังใส่ไม่หมดนะคะ เพราะว่าจริงๆบัตรมีเยอะมากก็จะมีทั้งบัตร insurance บัตรเครดิต บัตรอะไรทุกอย่างนะคะ แล้วทีนี้ก็อีกช่องหนึ่งสุดท้ายนี่เลย ภายในนะคะ คือมีช่องให้ใส่เยอะมากเลยค่ะ คุณแม่ชอบมาก เพราะว่าเราจะสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากกระเป๋าใบนี้ได้แบบเต็มที่สุดๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ สวยไหมคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอย เยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาดูด้านหลังกันนะคะ เนี่ยด้านหลังนะคะ ลายก็สวยนะคะ โมโนแกรม ตรงนี้ด้านหลังก็จะมีช่องแบบนี้ให้เหมือนกระเป๋าทั่วไปอะค่ะ คือเราสามารถที่จะใส่อะไรที่แบบเราอยากจะ เอาออกมาใช้ได้ทันทีเลย จะเป็นคูปองอะไรก็ได้เนาะ คือแบบสะดวกอะ่ะ แล้วก็มีช่องให้เราใช้ประโยชน์มากมาย ข้อข้อดีของ อ่า Sarah Wallet รุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ มีบัตรเหมือนคุณแม่เยอะมากๆ แล้วต้องพกบัตร คือบัตรเนี้ยคือ เป็นบัตรทุกอย่างเลยนะคะ ที่เราจะเสียบตรงนี้ที่ต้องพกติดตัวไม่ต้องอ่าเกะกะไปรวมกับอันเดิมแล้วก็มาลื้อๆนะคะ กระเป๋าบางรุ่นก็จะมีน้อยนะคะ ถ้าใครมีบัตรเยอะใช้รุ่นนี้ค่ะ Sarah Wallet นะคะ เป็นไงบ้างคะ กระเป๋า อ่า Louis Vuitton ที่คุณแม่โชว์นี้คือคุณแม่ใช้จริงทุกวันเลยนะคะ ที่ออกไปนอกบ้านยกเว้นไปทำงานนะคุณแม่ไม่ได้เอาไปนะคะ มีความสะดวกสบายแล้วก็ชอบมากๆค่ะ สำหรับสาวก Louis Vuitton นะคะ ถ้าใครอยากจะได้รุ่นนี้สามารถตัดสินใจได้เลย คุณแม่บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ แล้วก็การใช้ประโยชน์ใช้สอยก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนแบบว่าเราใช้ประโยชน์ได้เยอะนะคะ ไม่ไม่เสีย อ่า เขาเรียกว่าไม่เสียดายนะคะ ไม่เสียดายที่เราเลือกรุ่นนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ก็มารีวิวกระเป๋า อ่า สตางค์นะคะ Sarah Wallet ของ Louis Vuitton ให้ทุกคนได้ดูนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็ กดไลค์กดแชร์ในคลิปของคุณแม่ Subscribe คุณแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คุณแม่จะมา แนะนำการตรวจเช็ค ของแท้ของปลอมตอนนี้ Louis Vuitton เขามีวิวัฒนาการใหม่นะคะ ที่ เพิ่งจะ ใช้มาเมื่อปีที่แล้วเอง เดี๋ยวคุณแม่จะมาแนะนำแล้วก็พาทำพาดูนะคะว่าของแท้เป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของคุณแม่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ